ไอ้เหี้ย
น่ากลัว
เฮ้ย เสาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโอ้โห
มึงเฮ้ยรถมอไซค์
นั่นไง
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์แล้วแม่งเข้าไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์ยังไงอ่ะ
กูอยากจะรู้เหมือนกันรถมันจะเหาะข้ามได้ไหม
เออ กูก็อยากรู้เหมือนกันว่ารถมันจะเหาะข้ามได้ไหม แล้วมึงทำไมต้องไปจอดถ่ายให้เขารู้ว่ามึงจอดถ่ายเหรอ มึงยืนถ่ายตรงนี้ไม่ได้เหรอ โอ้ยแก้วิธีกลับรถแบบใหม่แบบสับ เปี้ยง ไอ้แย่ฮะ มึงขับรถชนกระบะเนี่ย มึงเมาปะเนี่ยถามจริง
ไม่รู้เรื่องเนี้ย
มึงดูดิ มึงข้ามมาได้ยังไงเกาะกลางถนน อีกกิโลเดียวกลับรถ รีบไปตายเหรอ ฮะ กูเรียกให้มึงลงไปดูเขาตั้งนานมึงก็ไม่ลง มัวโทรฟ้องตายเหรอ
พูดจาไม่แรงแต่คือน้องมันไม่
พี่ต้องคิดนะ หนูไม่ถึงคนแรก
น้องมันล้มแบบเห็นหน้าตา
ใช่
มันไม่ถูกเว้ย
เจ็บจิตกระจิตกระใจมึงแม่มีอะไรวะ
พี่อยู่บาง
ดูหน้ามันไว้นะ ดูหน้ามันไว้